โอเคครับ สวัสดีครับ มาพบกับ Loh Around วันนี้จะมาสอนวิธีการทำน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ พร้อมหรือยังครับ เริ่มกันเลย วันนี้เราก็มีเนี่ยครับน้ำแข็ง 22 ออนนะครับ แล้วก็มีน้ำมะพร้าวครับ น้ำมะพร้าวอยู่ที่ประมาณ 100 ml นะครับ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าว 4-5 ชิ้นนะครับ โอเคครับ แล้วก็มี นมข้นครับ เป็นคาร์เนชั่นนะครับ 45-50 ml นะครับ อยู่ที่ความหวานของแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็มีนมสด ครับ 35 ml ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราผสมกันเลย แล้วก็นี่ครับ มีน้ำมะพร้าวแท้ๆนะครับ 100 ml โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวด้วยนะครับ นี่ครับ มีเนื้อมะพร้าว โอเค แล้วทีนี้เราก็ใส่นมลงไปนะครับ อันนี้ขาย 25 ขาย 20-25 บาทนะครับ 22 ออน เรียบร้อย แล้วทีนี้ก็ใส่นมครับ นี่เป็นนมสดครับ แล้วก็ ใส่น้ำหวานนะครับ น้ำหวาน ประมาณ 30 นะครับ โอเค ใส่ลงไป เมื่อได้แล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะครับ เมื่อคนได้แล้วก็ใส่ลงไปใน เครื่องปั่นเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย ทีนี้ก็ใส่น้ำแข็งที่เราเตรียมไว้นะครับ ได้แล้วก็ เรามาปั่นกันเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ หากบางท่านก็สามารถใส่ เขาเรียกแมงลักได้นะครับ เพื่อความอร่อย หนึบหนับ ทีนี้ได้แล้ว โอเคครับ ทีนี้คนให้เข้ากันนิดนึงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะใส่แก้วนะครับ อันนี้แก้ว 22 ออนซ์นะครับ จะพอดีนะครับ 22 ออนซ์ แล้วก็ตกแต่งหน้านิดนึงนะครับ โอเคครับ ตกแต่งหน้านิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเค เรียบร้อย แล้วก็ได้ น้ำมะพร้าวนะครับ แล้วก็ปิดฝา โอเคครับ นี่ครับ ได้น้ำมะพร้าวปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ขายในราคา 20-25 บาทนะครับ ก็วันนี้ Loh Around ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว